เกม week ที่ ยี่สิบสอง คู่ระหว่าง Norwich City นะครับ เปิดบ้านรับกันมาเยือนท็อฟฟี่สีน้ำเงิน Everton ครับ เราไปดูกันหน่อยครับว่าฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างครับ Norwich City ตอนนี้ก็ จมบ๊วยครับนะอยู่อันดับ ยี่สิบ นะครับของตารางคะแนนแล้วก็ ห้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกก็แพ้ถึง ห้า เกมรวดเลยนะครับ โดยเริ่มที่แพ้แมนยู ศูนย์หนึ่ง แพ้แอสตันวิลล่า ศูนย์สอง แพ้อาร์เซนอล ศูนย์ห้า แพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์สาม และล่าสุดนะครับแพ้ให้กับเวสต์แฮม ศูนย์สอง ครับ ส่วนทางฝั่งท็อฟฟี่สีน้ำเงิน Everton นั้น ฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม โดยเริ่มที่แพ้ให้กับลิเวอร์พูล หนึ่งสี่ แพ้อาร์เซนชนะอาร์เซนอล สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็แพ้คริสตัลพาเลซ หนึ่งสาม เสมอเชลซี หนึ่งหนึ่ง และล่าสุดนะครับนะแพ้ให้กับไบรตัน สอง ประตูต่อ สาม ครับ เรามาดูกันหน่อยว่าคู่นี้ในช่วง สาม ฤดูกาลหลังสุดนะครับนะผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้ Norwich City นั้นอยู่อันดับ ยี่สิบ ของตารางคะแนนนะครับ ส่วนทางฝั่งของท็อฟฟี่สีน้ำเงิน Everton นั้นอยู่อันดับ สิบห้า ของตารางคะแนนฮะแล้วก็คาดการณ์ผู้ชนะตัวเลขยิ่งน้อยคาดการณ์ว่าโอกาสชนะยิ่งสูงเอ็นเอียงไปทางฝั่งของท็อฟฟี่สีน้ำเงิน Everton นะครับ สองจุดหนึ่งศูนย์ ส่วนทางฝั่ง Norwich City เจ้าบ้านอยู่ที่ สามจุดแปดหก นะครับนะก็มีความแตกต่างอยู่ในระดับหนึ่งนะครับนะ Norwich City ก็เป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยสุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ใน สาม ฤดูกาลหลังสุดของคู่นี้ที่โคจรมาเจอกันนะครับคงไม่ต้องย้อนกลับไปไกลมากเอาขั้นปี สองพันสิบเก้า นะครับก็พอฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เกมแรกนะครับ Everton เปิดบ้านแพ้ให้กับ Norwich City ศูนย์ประตูต่อสองนะครับเกมที่สองของฤดูกาล Norwich City เปิดบ้านแพ้ให้กับ Everton ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับนะแล้วก็ฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เมื่อต้นฤดูกาลเกมแรกนะครับ Everton เปิดบ้านชนะ Norwich City ไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับแล้วมาดูผลงานของผู้จัดการทีมกันบ้างฮะผู้จัดการทีมตอนนี้ก็นิวอ่า Norwich City ก็เปลี่ยนนะครับผู้จัดการทีมเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เปลี่ยนผู้จัดการทีมนะครับเพราะว่าไม่ไหวครับต้องหนีตกชั้นก็ไปได้ดีสมิธมานะครับนะอดีตผู้จัดการทีมของแอสตันวิลล่าดีสมิธนะครับเคยคุมทีมเจอ Everton ห้าครั้งสามารถเอาชนะได้สามเสมอสองครับส่วนทางฝั่งเบนิเตสของ ผู้จัดการทีมของ Everton นั้นเคยเจอ Norwich ซิตี้เจ็ดครั้งเบนิเตสสามารถชนะได้ห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งและการเจอกันของคู่นี้นะครับดีสมิธแล้วก็เบนิเตสเคยเจอกันทั้งหมดสามครั้ง นะครับดีสมิธชนะ ลาฟาไปได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับส่วนอีกสองครั้งก็แพ้ให้กับลาฟาไปก็เลยมองว่าลาฟาเนี่ยนะครับนะมีเครดิตค่อนข้างจะเหนือฝ่านะครับดังนั้นมาดูกันหน่อยว่านักเตะที่ชอบยิงประตูทีมตรงข้ามมีใครหลงเหลือในชุดปัจจุบันนี้บ้างไหมดูจากรายชื่อแล้วก็ไม่มีใครหลงเหลืออยู่แล้วนะครับไปดูกันหน่อยว่าถ้าผมจำเป็นต้องเลือกใช้บริการนักเตะ นะครับจากสองทีมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Norwich City หรือ Everton นะครับคู่นี้นักเตะคนไหนที่น่าจับตามองและน่าสนใจไปดูในศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับกันหน่อยนะครับว่านักเตะที่ลงสนามในเกมล่าสุดเนี่ยมีใครกันบ้างพอจะเป็น guideline ให้เราได้บ้างหรือไม่นะครับทาง Everton ก็สามารถชนะใน เอฟ เอ ครับและได้ไปต่อนะครับรายชื่อที่ลงสนามนะครับนะก็ถือว่า จัดเป็นชุดที่ นะครับนะน่าจะเป็นชุด ที่ดีที่สุดนะครับนะที่ชุดที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ครับที่ Everton มีในช่วงนี้ส่วนทางฝั่งของ Norwich City นะครับในศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับนะครับรอบสามเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า Norwich City ไหนผมขอดูหน่อยซิได้ไปต่อหรือไม่ หรือว่านะครับนะหรือว่าไม่ได้เล่นในรอบนี้ นะครับนะอ่านี่ครับ Norwich City ยังได้ไปต่อนะครับในชื่อนักเตะที่ส่งลงสนามก็ถือว่าดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยเป็นชุดนะครับไม่ใช่ชุดใหญ่ครับชุดผสมผสานนะฮะนะปุกกี้ก็ไม่ได้ลงสนามก็ดูจากรายชื่อแล้วนะครับดังนั้น ก็จะพอเป็น guideline ในระดับหนึ่งนะครับมาดูกันหน่อยว่าถ้าผมจำเป็นต้องเลือกใช้บริการมากันทางฝั่งของ เจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับนะกับ Norwich City ครับช่วงนี้ก็จมบ๊วยอยู่ฮะ Norwich City อ่ามาแล้วครับผู้รักษาประตูก็คงต้องยกให้กับทีมคูครับหลังจากที่ นะครับนะกลับมาเฝ้าเสาในเกม week สิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน week สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยคือมีปัญหาเรื่องโควิดนะครับทีมคูก็กลับมาแล้วส่วนแก๊งกองหลังนะครับแน่นอนมองไปที่นักเตะตำแหน่งแบ็กก่อนราคา สี่จุดสาม นะครับนะราคา สี่จุดสาม กับแม็กเอรอนแล้วก็คู่เซนเตอร์นะครับนะคู่เซนเตอร์อีกสองตัวนะครับนะก็จัดลงสนามไปราคาอ่าโทษทีครับตัวนี้ตัวนี้นี่ฮะ สี่จุดสี่ แล้วก็ สี่จุดสี่ นะครับนะนักเตะในตำแหน่งกองหลังกัปตันทีมนะครับนะราคา สี่จุดสี่ ฮะ อย่างแกนเฮนรี่แล้วก็ตัวต่อไปนะครับนะในนักเตะเบนกิฟสันครับนักเตะตำแหน่งเซนเตอร์นะครับนะก็มีโอกาสลงสนามต่อเนื่องนะครับนะตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยนะครับนะแล้วก็ตำแหน่งตัวรุกเนี่ยช่วงนี้บอกเลยว่า ยืนหนึ่งยังไงคงต้องยกให้กับปุกกี้ครับนะตัวเดียวที่นึกชื่อขึ้นมาแล้วพอจะฝากความหวังได้ในตำแหน่งตัวรุกของ Norwich City ครับเพราะว่าปุกกี้ก็คือนักเตะที่รับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมด้วยฮะนอกนั้นก็มองไม่เห็นใครแล้วนะครับนะและนี่คือนักเตะตำแหน่งตัวรุกและตัวรับของ Norwich City ถ้าเพื่อนสนใจใช้บริการก็ ลองพิจารณาจากรายชื่อชุดนี้ดูได้เลยครับผมมาดูทั้งฝั่งของ ผู้มาเยือนอย่าง Everton กันบ้างดีกว่านะครับนะ Everton ไปดูรายชื่อนะครับนะใน เอฟ เอ คัพกันหน่อยครับว่า Everton นั้นส่งใครลงสนามกันบ้างนะครับเมื่อสักครู่เราก็ดูไปแล้วขอย้ำอีกทีหนึ่งก็หลักๆคือเป็นชุดใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็มีตัวสำรองให้ถูกเปลี่ยนลงมานะครับมีใครกันบ้างไปดูกันหน่อยนะครับว่าใช่อย่างที่ผมคิดหรือไม่พวก ดี ซี โอ ดี ซี แอล มาดูกันหน่อยครับนะจากรายชื่อที่ลงสนามตัวสำรองก็ถูกเปลี่ยนลงมาอ่านี่ครับนะก็มีได้พัก นะครับนะได้พักนี่ฮะนักเตะที่ฟอร์มกำลังดีเชื่อว่าได้ลงสนามต่อเนื่องแน่นอนหรือจะเป็นอ่าดูโกเล่ก็ลงสนามนาทีที่เจ็ดสิบสี่ลงมานะครับ ยืดเส้นยืดสาย อ่า นอกจากนั้น นอกจากนั้นโอ โอเคครับผม ดี ซี แอล ไม่ได้ลงสนามมานะครับเกิดอะไรขึ้นดังนั้นนะครับนักเตะของท็อฟฟี่สีน้ำเงิน Everton ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับนะที่เสียดายนะครับโดนเลื่อน double game week ที่ ยี่สิบเอ็ด ไปนะครับนะแต่ว่าใน game week ยี่สิบสอง นี้ก็ยังไม่มีเบิ้ลอีกนะครับนะยืนหนึ่งผู้รักษาประตูก็จอร์แดนพิกฟอร์ดครับราคา สี่จุดเก้า ครับส่วนแก๊งกองหลังที่พอจะฝากความหวังได้นะครับก็กับเซนเตอร์หลักของทีมนะครับนะอย่าง คีนนะครับ สี่จุดเก้า แล้วก็ลุคแมนนะครับนักเตะในตำแหน่ง แบ็คขวาแล้วก็ถอยมาเล่นอ่าเป็นเซนเตอร์ได้นะครับนะกับลุคแมน อ่ะผมขอโทษทีฮะผมจำชื่อผิดหรือเปล่าลุคแมนหรือเปล่าอ่ะโคแมนครับนะลุคแมนนำอีกตัวหนึ่งโทษทีโคแมนครับนะราคา สี่จุดเก้า แล้วก็เบนกอฟฟี่ครับนักเตะที่เล่นในทั้งตำแหน่งนะครับนะแบ็กซ้ายแล้วก็นะครับเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยและช่วงนี้นะครับนะทีมก็ขายลูก้าดีนไปแล้วนะครับเบนกอฟฟี่ก็เลยเป็นนักเตะที่น่าสนใจในตำแหน่งตัวรับนะครับนะอ่ะเอาโคแมนกลับเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ตำแหน่งตัวรุกชั่วโมงนี้แน่นอนครับนะก็คงต้องฝากความหวังไว้ที่เดมาไลเก และนักเตะที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงในช่วงนี้นะครับนะเชื่อว่าผู้จัดการทีมนะครับเบเต้ก็ต้องตอบแทนให้ลงสนามอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับนะอย่าง แอนโทนี กอร์ดอนนะครับผมโอ้โหเนี่ยฟอร์มร้อนแรงจริงๆแล้วเนี่ยกอร์ดอนก็รับโอกาสลงสนามมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเกม week ยี่สิบเอ็ดเนี่ยคือ โชว์เทพนะครับนะยิงไปถึงสองประตูแล้วก็ อีกหนึ่งตัวเนี่ยยังไงก็เชื่อว่า ดี ซี แอล ถึงจะไม่ลงใน เอฟ เอ ครับแต่ว่าก็ได้กลับมาลงสนามหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บนะครับลงเกม week ที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเต็มเก้าสิบนาทีก็แอบเสียดายครับนะพลาดจุดโทษไปเลยไม่มีคะแนนนะครับแล้วก็ไม่มี double game week ก็แอบเสียดายและนี่คือ นักเตะของ ทอฟฟี่สีน้ำเงิน Everton ทั้งตำแหน่งตัวรุกและตัวรับถ้าเพื่อนสนใจใช้บริการก็ลองพิจารณาจากรายชื่อชุดนี้ดูได้เลยครับผมและนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากเพื่อนๆกันครับขอให้สนุกกับการจัดทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นของ GG LIVE หรือ Fantasy Premier League Official นะครับขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีเลือกนักเตะได้ถูกทีมถูกตัวและใส่กัปตันได้ถูกคนนะครับขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ